ทำตัวสร้างปัญหาไปแต่ละวันเหมือนไม่มีใครสั่งสอน
ถ้าใครทำแป้งก่อน แป้งจะเอาคืน10 เท่าไงคะ พี่อาทิตย์เป็นของแป้ง ห้ามคุยกับผู้หญิงคนอื่นไม่งั้นนะแป้งไม่ยอม
ฉันไม่เคยรักเธอ ไม่เคยรัก
ก้มหน้ารับกรรมไปทำกับเขาไว้เยอะ
ยินดีต้อนรับจึงเป็นทางการนะวันฟ้าใหม่ พี่ของเธออยู่นี่ มากินสิ หลิงคิดว่าไงถ้าสมมติว่าเพื่อนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแฟน
ว่าไม่ดีมั้งไปเสียเพื่อน
จำไว้เลยนะวันฟ้าใหม่ ต่อให้เหลือแค่เธอคนเดียวในโลกนี้ฉันจะไม่เอาเธอทำเมีย